ในบทที่ผ่านๆมาเราพูดถึงการนำเข้าสู่บทเรียนโดยใช้สถานการณ์ การให้นักเรียนสังเกตเห็นคำศัพท์สำนวนที่ใช้ในสถานการณ์นั้นๆ จากนั้นก็เป็นการฝึกพูดให้คล่องในแบบฝึกหัดขั้นพื้นฐานค่ะ ในขั้นตอนต่อไปตามกระบวนการการสื่อสารแล้วก็ควรจะเป็นการ output หรือการลองใช้ในสถานการณ์ที่สมจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมิ้นแต่ว่าในชีวิตจริงเราใช้ถึง4ทักษะ 4ทักษะมีอะไรบ้างคะมิ้น
มีการฟังพูดอ่านแล้วก็เขียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เราจะมาพูดถึงทักษะการพูดแล้วก็การเขียน2ทักษะนี้นะคะว่าจะสามารถออกแบบให้ได้ทักษะศตวรรษที่ 21 อย่างไรบ้างค่ะ จะขอพูดถึงทักษะการพูดก่อนเลยนะคะหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ฝึกคำศัพท์สำนวนจนคล่องปากแล้วถัดไปก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้ทดลองพูดออกมาจริงๆนะคะในสถานการณ์ที่สมจริงนะคะรูปแบบของตำราทั่วๆไปเนี่ยจะมีการนำเสนออยู่4รูปแบบค่ะ หนึ่งก็คือให้นักเรียนเล่นบทบาทสมมุติ2เนี่ยก็คือให้นักเรียนสัมภาษณ์กันนะคะ3ก็คือให้นักเรียนเนี่ยพูดสุนทรพจน์ค่ะส่วน4เนี่ยก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้อภิปรายแต่ในหนังสืออากิโกะโตโทโมดาจิเนี่ยยังมีอีกหนึ่งรูปแบบค่ะก็คือการให้นักเรียนทำภาระงานเป็นกลุ่มหรือที่เรียกกันว่า task เนี่ยนะคะ การให้นักเรียนทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อชีวิตในอนาคตของเขามากเลยค่ะมิ้น สำหรับครั้งนี้เราจะพูดถึงบทบาทสมมุติกันก่อนนะคะ
อาจารย์คะแล้วบทบาทสมมุติเนี่ยเป็นแบบฝึกแบบไหนแล้วก็มีข้อดียังไงบ้างคะ
บทบาทสมมุติเนี่ยนะคะเป็นแบบฝึกที่มีสถานการณ์ให้ผู้เรียนได้คิดคำพูดขึ้นเองตามบทบาทที่ได้รับค่ะมิ้นแล้วก็บทบาทสมมุติเนี่ยยังมีองค์ประกอบของการสื่อสารครบถ้วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในการสื่อสารที่ว่าใครพูดกับใครพูดเรื่องอะไรแล้วก็พูดเพื่ออะไรค่ะ อันดับถัดไปก็ยังมีข้อมูลที่แตกต่างและก็มีสิทธิในการเลือกสิ่งที่จะสื่อสารเองแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ต่อสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดมาด้วยค่ะ ส่วนข้อดีนะคะแบบฝึกชนิดนี้ไม่ใช้เวลามากมายนะคะแล้วก็คุณครูไม่ต้องมีภาระในการเตรียม เพียงแค่เตรียม role card เท่านั้นก็พอค่ะ แต่ถ้าในหนังสือมีบทบาทสมมุติอยู่แล้ว ก็จะยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยค่ะมิ้น แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องตรวจเช็คนะคะว่าสถานการณ์ที่กำหนดในหนังสือเนี่ยมันเข้ากับผู้เรียนของเราหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าเราก็ควรจะปรับเปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่นนะคะมิ้น ในสถานการณ์ของในหนังสือเป็นให้นักเรียนเนี่ยพูดกันที่บริษัท นักเรียนเป็นพนักงานบริษัท เหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ตรงกับนักเรียนเนาะเราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เป็นผู้เรียนเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยม ก็เซตสถานการณ์ให้ใกล้เคียงกับตัวผู้เรียนมากขึ้นค่ะ
แล้วถ้าในตำราที่เราใช้ไม่มี role card แล้วเราจำเป็นต้องสร้าง role card ขึ้นมาเอง อาจารย์มีวิธีแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
ในการสร้าง role card นะคะ สิ่งที่คุณครูควรจะชัดเจนก็คือสถานการณ์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการ์ด A และการ์ด B ว่าเป็นใครพูดกับใคร บางครั้งอาจต้องระบุสถานที่ค่ะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในสถานการณ์ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คนที่เป็น A พูดกับ B ด้วยวัตถุประสงค์อะไร ส่วนคนที่เป็น B เมื่อฟัง A พูดแล้วนะคะ จะตอบอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง role card เพื่อให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ บทนี้นะคะมิ้นจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาการเจ็บป่วยค่ะ เป้าหมายของการเรียนรู้ในบทนี้เนี่ยนะคะ ก็คือให้นักเรียนสามารถถามตอบอาการเจ็บป่วย แล้วก็ให้คำแนะนำในฐานะที่เป็นเพื่อนหรือหมอได้นะคะ ก่อนที่จะมาเข้าแบบฝึกหัดนี้เนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ แล้วก็สำนวนเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย แล้วก็คำแนะนำในการปฏิบัติตนเวลาที่เจ็บป่วยมาแล้วนะคะ ขั้นถัดไปก็คือเป็นขั้นฝึกใช้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง role card กันเลยนะคะ ในการ์ดข้อ1เนี่ยนะคะมิ้นทั้ง A และ B เป็นเพื่อนกัน B เนี่ยเป็นคนป่วย ส่วน A เป็นคนถามอาการแล้วก็ให้คำแนะนำในการที่จะให้ใกล้เคียงกับการสื่อสารจริง ทั้ง A และ B ควรจะมีข้อมูลที่แตกต่าง แล้วก็มีสิทธิในการเลือกสิ่งที่จะสื่อสารค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าใน role card เนี่ยไม่ได้ระบุอาการป่วยรวมถึงคำแนะนำนักเรียนจะต้องคิดแล้วก็พูดเอง พร้อมทั้งเวลาที่ฟังเพื่อนพูดแล้วก็จะต้องมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เพื่อนให้คำแนะนำแล้ว เราจะพูดต่อว่าอย่างไรนะคะ ในการเขียน role card คุณครูควรจะต้องคำนึงถึงองค์ประกอบของการสื่อสารค่ะ ไม่ควรจะใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไป จนกระทั่งนักเรียนไม่มีอิสระในการคิดนะคะ
เวลาที่เราจะนำบทบาทสมมุติไปใช้เนี่ยมีข้อควรระวังหรือว่าขั้นตอนอะไรบ้างไหมคะ
มีค่ะมิ้นมีอยู่ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการเตรียมความพร้อมนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ก็คือขั้นตอนที่ทำกิจกรรมอยู่ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนหลังทำกิจกรรมค่ะมิ้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหน้าที่ของคุณครูที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกเพื่อให้กิจกรรมนั้นราบรื่นเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรบ้างด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ในขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมมิ้นคิดว่าคุณครูควรจะเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนอย่างไรบ้างคะ
ก็น่าจะมีการทบทวนสำนวนคำศัพท์ที่เรียนไปก่อนนะคะนักเรียนจะได้มองเห็นภาพคร่าวๆว่าต่อไปเราจะพูดเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ แต่ว่ายังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือคุณครูก็จะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการอธิบายวิธีการดำเนินกิจกรรมนะคะ แล้วก็ดูว่าจะให้นักเรียนจับคู่กันอย่างไร เช่นคนที่จับคู่ใกล้กับคนที่นั่งด้วยกัน หรือจะจับคู่กับคนที่ยังไม่เคยจับคู่กันมาก่อน หรือจะมีการสลับบทบาทเป็น A เป็น B บ้างหรือเปล่าอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ขั้นที่2ก็คือในระหว่างขั้นที่ทำกิจกรรมกันอยู่ มิ้นว่า ตอนที่คุณครูเนี่ยเดินไปดูนักเรียนทำกิจกรรม แล้วเกิดพบว่านักเรียนเนี่ยพูดผิด เราควรจะแก้ไขณตอนนั้นเลยหรือไม่
ถ้าเข้าไปแก้ไขนะตอนนั้นมันจะเป็นการขัดจังหวะนักเรียนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ นอกเหนือจากที่จะทำให้นักเรียนสะดุดในการทำกิจกรรมแล้ว คุณครูเนี่ยยังทำให้นักเรียนขาดความมั่นใจในการสื่อสาร ดังนั้นเราควรจะทำไงคะมิ้น
ก็น่าจะจดข้อผิดของนักเรียนไว้ก่อนแล้วค่อยมาสรุปด้วยกันตอนท้ายดีไหมคะ
ดีค่ะ งั้นในขั้นตอนที่ 3 ก็คือหลังทำกิจกรรมแล้วนะคะ คุณครูก็จะเอาสิ่งที่ นักเรียนเนี่ยผิดพลาดมาพูดคุยกับนักเรียนนะคะ แต่ว่าในกรณีที่ครูเนี่ยจดข้อผิดพลาดของนักเรียนเลย โดยปกติครูก็จะสอนเลยอะค่ะว่า นักเรียนผิดแบบนี้นะคะ ที่ถูกคือควรจะเป็นอย่างไร มิ้นว่าแบบนี้ดีไหม
ก็น่าจะเป็นการปิดโอกาสไม่ให้นักเรียนได้ลองคิดเองนะคะ ถ้าเกิดเรา ลองเขียนข้อผิดของนักเรียนดูแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันตอบว่ามันผิดอย่างไรแล้วควรจะแก้ไขยังไงน่าจะดีกว่านะคะ
ถูกต้องค่ะ เราควรจะให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการคิด เพราะนั่นจะทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าบทส่วนที่ตัวเองผิดพลาดเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ สรุปว่าในการนำบทบาทสมมุติหรือ Role Play เข้ามาใช้เนี่ยนะคะเราก็ไม่ควรจะปล่อยให้นักเรียนทำกิจกรรมโดยลำพังแม้ว่านักเรียนจะเรียนรู้สำนวนคำศัพท์มาพร้อมแล้วแล้วเราก็มีอุปกรณ์ก็คือโลการ์ดแล้วก็ตามแต่ว่าเราก็ควรจะมีการเตรียมพร้อมนักเรียนก่อนให้การสนับสนุนระหว่างทำกิจกรรมแล้วก็มีการสรุปในขั้นสุดท้ายด้วยค่ะ อาจารย์คะ หลังจากเล่น role play ไปแล้ว เราประยุกต์ให้นักเรียนมาเล่นละครด้วยดีไหมคะ
โอ้ดีมากเลยค่ะมิ้น เพราะว่าในขณะที่เราทำ role play หรือบทบาทสมมุติเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะพะวงเกี่ยวกับคำพูดที่จะใช้ใน role play นะคะ จนทำให้ลืมภาษาท่าทาง น้ำเสียงหรืออารมณ์ไป การที่เราให้นักเรียนเนี่ยได้แสดงละคร มันก็จะได้ฝึกสิ่งเหล่านี้ไปด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ใกล้เคียงกับการสื่อสารจริงค่ะ ครูมีวิดีโอเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ
23の森の医者に会ってください。
おはようございます。どうしたんですか？
ちょっと気分が悪いんです。
症状を参照していいですか？熱があります。冷たい水を飲まないでください。
ありがとうございます。お大事に。23番の部屋に薬を取ってください。
どうしたんですか？
お腹を痛いんです。
辛いものを食べないでください。そして薬を飲んでください。
はい、どうもありがとうございます。
お大事に。
26番の部屋に薬を取ってください。そして、日一回飲んでください。寝る前です。カプセルを一つ飲んでください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。
โห นักเรียนเล่นกันได้ตลกแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยก็ดูชอบด้วย
ค่ะ บรรยากาศดูดีเลยเนาะสนุกสนานกัน จริงๆ role play เนี่ยบอกอยู่แล้วนะคะว่าเล่นไปตามบทบาทที่ตนเองได้รับ แต่เวลาที่คุณครูฝึกในห้องเรียนรวมทั้งนักเรียนด้วยนะคะก็จะไปโฟกัสอยู่ตรงเฉพาะคำพูดทำให้ลืมภาษาท่าทางหรือ acting ที่ว่านี้ไปนะคะแต่ถ้าเผื่อเราเอา ละครให้นักเรียนเนี่ยได้เล่นก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยคำนึงถึงภาษาท่าทางน้ำเสียงและก็อารมณ์ไปด้วย เท่ากับเป็นการ ให้ฝึกในสถานการณ์ที่ใกล้กับความเป็นจริงเลยค่ะ ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ จะได้ยินอาจารย์ชาวญี่ปุ่นพูดว่า นักเรียนไทยเนี่ย เก่งเรื่องไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์แต่เวลาถึงภาคปฏิบัติเนี่ยกับนำไปใช้เนี่ยไม่ค่อยได้ในส่วนนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้างเห็นจริงเพราะว่า เมื่อล่าสุดเลยเนี่ยก็เห็นนักเรียนเนี่ยที่ไปเข้าค่ายของในประเทศอาเซียนกันนะคะ จริงๆนักเรียนอาเซียนในประเทศอื่นๆความรู้ความสามารถเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเราเท่าไหร่แต่ว่านักเรียนไทยเราเนี่ย เน้นในเรื่องของทฤษฎีคือองค์ความรู้ตัวภาษานะคะก็เลยทำให้ไม่ได้ค่อยได้ฝึกภาคปฏิบัติปรากฏว่าทั้งที่เก่ง เผลอๆเนี่ยบางครั้งอาจจะเก่งกว่าเขาด้วยแต่เวลาที่จะสื่อสารจริงกลับพูดไม่ค่อยได้นักเรียนที่ไปก็ตกใจอย่างมากเลยว่า นี่ฉันพูดไม่ได้เหรอนะคะสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนว่า ในขณะที่เรียนเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้เน้นภาคปฏิบัติเราเน้นแต่ภาคทฤษฎีเพราะฉะนั้นเราอยากฝากคุณครูไว้นะคะเวลาที่ทำการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นเราควรจะเน้นเรื่องของภาคปฏิบัติด้วยค่ะ
จบเรื่อง role play ไปแล้วก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ไอเดียในการนำ role play ไปใช้สอนเยอะเลยนะคะ อาจารย์คะแล้วเรื่องภาระงานที่ให้ทำเป็นกลุ่มล่ะคะ
สำหรับภาระงานหรือ task นะคะที่ให้ทำเป็นกลุ่มเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วครูมองว่าการทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยทำให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็สามารถนำไปใช้กับ ชีวิตในอนาคตแล้วก็ในการทำงานด้วยค่ะ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าตอนสมัยตัวเองเป็นนักเรียนมัธยมเนี่ยอาจารย์สั่งให้ทำงานวารสารเป็นกลุ่มนะคะมิ้นตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูได้เรียนรู้เพราะว่าเราได้ทำงานกับพวกเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของ การที่ต้องมีความยืดหยุ่น แล้วก็จะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆ มีการปรับตัวนะคะแล้วก็รับผิดชอบงานที่ตนเองได้รับ บางครั้งครูก็ต้องมีภาวะความเป็นผู้นำแล้วก็ต้องช่วยกับเพื่อนในการแก้ไขปัญหาในระหว่างที่ทำกิจกรรมนะคะ ถ้าจะว่าไปสิ่งเหล่านี้ก็คือทักษะศตวรรษที่ 21 เพียงแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีเรื่องของ ICT เข้ามาเกี่ยวข้องนะปัจจุบันเนี่ยมี ICT เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะให้นักเรียนทำ task หรือทำภาระงานที่เป็นกลุ่มเนี่ยก็ควรจะมีส่วนนี้เนี่ยเข้าไปในเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบการเรียนการสอนของเราด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาที่ออกแบบคุณครูก็ควรจะให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทุกคนค่ะ จะขอยกภาระงานหรือ task ที่ให้ทำเป็นกลุ่มมาให้ทุกคนได้ลองออกแบบกันนะคะ กิจกรรมอันนี้อยู่ในหนังสืออากิโกะโตโทโมดาจิค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้ออกแบบโดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมเพื่อให้เข้ากับนักเรียนของตน พร้อมทั้งให้ได้ทักษะศตวรรษที่ 21 ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมโพลสำรวจความคิดเห็น ในอากิโกะโตโทโมดาจิ เล่ม 3 บทที่ 13 หน้า 120 นะคะ เป้าหมายการเรียนรู้ของบทนี้คือ สามารถพูดเปรียบเทียบสิ่งต่างๆได้ ขั้นตอนการทำกิจกรรมนี้คือ 1. ให้นักเรียนในห้องแบ่งกลุ่มเป็น 4 กลุ่ม แล้วสำรวจความคิดเห็นของเพื่อนในห้อง เกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. อาหาร 2. ผลไม้ 3. ดนตรี 4. ภาพยนตร์ 5. การ์ตูน 6. กีฬา 7. รายการทีวี โดยที่แต่ละกลุ่มต้องเลือกไม่ซ้ำกัน 2. ถามความคิดเห็นกันในกลุ่มตามตัวอย่างว่าแต่ละคนชอบอะไร 3. เขียนคำตอบที่ได้ใส่กระดาษ แล้วแบ่งกันออกไปถามเพื่อนต่างกลุ่ม 4. เมื่อได้คำตอบแล้ว ให้รวบรวมว่าในห้องชอบอะไรที่สุดแล้วรายงาน